Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ฟานอยู่ที่เกม Songkran Splash ของค่าย PG นะคะเป็นเกมใหม่ล่าสุดของเขานะคะและเช่นเคยฟานอยู่กับ ยี่สิบสอง Win และ Fanel Channel นะคะเดี๋ยวเรามาดูตารางการจ่ายนะก็อืมประมาณนี้รายการจ่ายซ้ายไปขวาติดกันสามช่องเจ็ดร้อยยี่สิบเว็บก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้ scatter เข้าสามตัวได้เข้า free game คุณผู้ชม ก็ ไปเลยแล้วกันมีทุนเข้ามาที่แปดร้อยนะคะก็ ไม่ขออะไรมากเนาะเท่าตัวก็เลิกแล้วอย่าไปคิดอะไรเยอะคุณผู้ชมเกมใหม่ด้วยเกมนี้ไม่มีซื้อนะคะคลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคุณผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินสนุกสนานแค่นั้นนะคะไม่แนะนำให้ทำตามนะสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วก็ดูไว้เป็นแนวทางได้นะคะถ้ามันแตกมันดีมันจ่ายคุณผู้ชมมาตามมาย้ำกันได้นะคะแต่ถ้าไม่แตกไม่จ่ายก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะคะฟานไม่ได้บังคับให้ใครมาเล่นตามเด้อส่วนคนที่ไม่ได้เล่นก็อย่างที่บอกมารีวิวเกมให้ดูวันนี้เป็นเกมใหม่ก็มาเล่นให้ดูกันนะคะอย่ามาดราม่ากันนะจ๊ะ อืม ฟานเปิดที่ bet ห้าบาทนะคะคุณผู้ชมเปิด auto ไปที่ห้าสิบรอบ เดี๋ยวดูซิว่าจะยังไงจะได้เข้าฟรีกับเขาสักรอบหนึ่งไหมเอางี้ก่อนเออ อืม ขาดอีกตัวนึง โอ้ เมื่อวานลงเกมใหม่ของ พี พี ไปเหมือนกันเอ่อ Big Bass เนาะ Big Bass เอ่อ Hole and Spinner เออนะคะของ พี พี วันนี้ก็เกมใหม่ของ PG นะคะ อืมสวย คูณสามปึ๊บ โอ้โห
เยี่ยมเลย
ร้อยห้าสิบสี่นะคะก้อนโตโต จะได้เข้าสักครั้งไหม ให้ขอเจสักตัวหนึ่งช่องแรก ไม่ได้ อืม อีกสิบรอบว่ะ อือหือ เอ้ย ก็ยื้ออยู่นะ ไม่ห่างทุนนะคะ ยังอยู่ที่ทุนนะเนี่ย <laughs> เหมือนไม่ได้เล่นคุณผู้ชมปาด เอ้า เข้าสักที จะครบห้าสิบรอบอยู่แล้วเพิ่งได้เข้านะคะ ก็จัดไปสิบสองรอบคุณผู้ชม เออ เวลาเข้าฟรีแล้วคุณจะค้างอยู่นะ อืม เก้าช่องแรก เอ้ย ได้ A ก่อน โอเค K ช่องสาม เก้าช่องแรกจ้ะ ไหลมาเลย ไม่มานะคะ ได้พันหกเลิกอ่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอก ขอแค่เท่าเดียวพอนะคะ นี่ฟานนั่งอัดคลิปอยู่ในรถนะเนี่ย <laughs> กำลังจะออกไปทำธุระ เลยเอาซะหน่อย ขอซะหน่อยก่อน สวยอยู่นะเมื่อกี้ไหม ห้าร้อยแปดสิบห้าคุณผู้ชม อีกนิดนึง อืม จัดไป ทำไมเนี่ย อะไรเดี๋ยวคูณสิบแปดได้สี่อะไรก่อน คูณยี่สิบ เออ หกสิบไป อีกนิดนึง เราก็ได้เป้าเราแล้วนะคะ วันนี้จะไม่ยื้อมากคุณผู้ชม เพราะว่ารีบ เดี๋ยวจะไปทำธุระต่อ เดี๋ยวพออัดเสร็จแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะได้ตัดคลิปเลยนะ คุณผู้ชม ต้อง เสร็จธุระก่อน แล้วเดี๋ยวถึงจะลงคลิปได้ <laughs> พอดีลองเข้ามาดูคุณผู้ชมเห็นเกมใหม่ก็อยากเล่นก็กดซะเลย โอ้ยอีกครั้งนึงสุดท้าย เออ สวยได้อยู่ ได้เป้าค่ะ ถือว่าเลิกได้นะ จัดไป หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งร้อยสิบหกบาทค่ะ รอบนี้จ่ายมา แปดร้อยแปดสิบ บาทเด้อ โอเคค่ะ เรามีเป้าหมายอยู่ที่ พันหก นะคะ ตอนนี้ก็ พันเจ็ด เกินมาร้อยหนึ่งก็เลิกแล้วนะคะ ก็กำไรอยู่ประมาณ เก้าร้อย เลิกได้ คุณผู้ชม สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้เกมนี้ฟันฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่อง Fanel Channel ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ดีสำหรับวันนี้ก็ <laughs> ขอลาไปก่อนคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ